อาการ สิบสอง ราศีเมื่อเห็นแฟนเก่าทักมา ราศีกัน ทักมาเหรอ
ฮัลโหล มีอะไร ไม่ได้อยากโทรมาแต่ว่ามีอะไร
ตุล ทักมาเหรอ ฉันน่ะ สวยเลิศรู้หรือเปล่า พิจิก ทักมาเหรอ วิคิดก่อนนะ อืม
One hour later.
ตอบกลับก็ได้ อืมมังกร ทักมาเหรอ ราศีกุม ทักมาเหรอ ว่ายังไง อ๋อ อยากนัดกินข้าวเหรอ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยอ่ะ ก็คือมีคนรอต่อคิวประมาณเออหนึ่งร้อยห้าสิบคนอยู่ตอนเนี้ย ราศีมีน โอ้ ทักมาเหรอ
แกเขาทักมาควรทำยังไงดี ฉันน่ะมีคำตอบแต่ฉันน่ะอยากรู้
แล้วคุณล่ะ ราศีอะไร เป็นยังไงกันบ้างเมื่อแฟนเก่าทักมา คอมเมนต์กันได้เลยนะ